หมูกระทะมื้อนี้ผมไม่ได้ควักตังเองรู้ไหมว่าทำยังไงคือร้านหมูกระทะในตำนานของนครพนม
อยาก นี่ เปิด
มานานกว่า 25 ปีคนแน่นทุกวันหมูหมักโคตรนุ่มเลยล่ะจิ้มคือสูตรบ้านๆ
คน เพราะ น้ำ
กินแล้วจะติดใจก่อนนี่ผมกินแทบหมดตัวทุกมื้อ
แต่
แต่ช่วงหลังผมลองเปลี่ยนแนวคิดดูที่ผมจะมากิน
ทุกครั้ง
ผมเทรดเบาๆไว้ก่อนได้กำไร
ถ้า
200 บาท เท่ากับว่ากินฟรีมื้อหนึ่งพอดีเป๊ะเลยแบบนี้ผมก็ไม่รู้สึกผิดกับเงินในกระเป๋าแล้ว
แบบ
คือมันไม่ได้ยากเลยนะ ไม่ต้องเทพ ไม่ต้องมีทุนเยอะ
เพราะ
ว่าเทรดตาม AI ของซิกซี่ระบบความแม่นยำถึง
มี
90% เองนี่เริ่มจากหลักร้อยค่อยๆไต่เต้าเรียนรู้กันไป
ผม ไม่
ต้องเสียอะไรเลยนอกจากหมูกระทะมื้อต่อไป สรุปง่ายๆก็คือ กินให้อร่อย เทรดให้พอ เงินยังอยู่ครบ
ใคร
ที่กำลังมองหาไอเดียสร้างรายได้ที่สนใจก็ลืมแคปหน้าจอหน้าช่องของผมหรือกรอกลิงก์หน้าโปรไฟล์ช่องแจ้งแอดมินได้เลยครับมีโอกาสมาเที่ยวนครพนมไม่มาร้านหมูกระทะจุฑามาศถือว่ามาไม่ถึงนครพนมเลยนะ
ใคร อย่า หรือ แล้ว ถ้า ถ้า